นะครับช่วงหน้าตามกันต่อเรื่องของวงประชุมกรรมาธิการแก้รัฐธรรมนูญนะครับวันนี้เขาก็ประชุมกันนัดแรกดูเรื่องของตำแหน่งต่างๆเนี่ยนะครับว่าใครทำหน้าที่ตรงไหนแล้วก็เรื่องของกรอบการทำงานรวมไปถึงมีความคืบหน้าเรื่องของคณะกรรมการสมานฉันท์นะครับที่ประธานชวนหลีกภัยออกมาพูดถึงโครงสร้างวันนี้ชัดเจนแล้วนะครับติดตามช่วงหน้าครับ
Sim condo สร้างเสร็จพร้อมโอน สองร้อยหกสิบห้า ห้อง ติดห้างแมคโคร จังหวัดนครราชสีมา ดาวน์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ฟรี ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ผ่อนนาน ห้า ปี อยู่ใจกลางเมืองสะดวกสบาย เดินทางเข้าออก สี่ ทิศทาง ห้องกว้างกว่า ใหญ่กว่า สี่สิบสี่ ตารางเมตร จองด่วน เหลือจำนวนจำกัด โทร ศูนย์ แปด หก สี่ สาม ศูนย์ สาม หก ห้า แปด
จากความร่วมมือกันมาอย่างยาวนาน ระหว่างบริษัทจางโจวเพี้ยนจือหวังฟาร์มาซูติคอลจำกัดประเทศจีน และเวชพงศ์โอสถประเทศไทย ซึ่งเป็นผู้นำเข้ายาเพี้ยนจือหวังในประเทศไทย ยาเพี้ยนจือหวังเป็นยาแผนโบราณ ยาเพี้ยนจือหวังต้องที่เวชพงศ์โอสถ
คมชัดลึกวิ่งลอยฟ้าท้าลมหนาวสะพานภูมิพล สอง อาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน วิ่งรูปแบบ New Normal พิชิตเงินรางวัลและของรางวัลมากมาย Start Finish สวนสุขภาพบางหญ้าแพรก จังหวัดสมุทรปราการ สมัครได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จ็อกแอนด์จอย ดอท คอม ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook คมชัดลึก ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู.